สี่ประตูแคบเข้าครัววันนี้นะคะ ทุกคน เสนอเมนูแมงเงานะคะ ทุกคนเด้อนี่ ไปเบิ่งนะคะว่าเขาเฮ็ดหยังเด้อทุกคน
แต่แหละเมนูเคยกินเนาะ
นี่ค่ะ เมนูเคยกินเนาะก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อครั้งที่สองนี่นี่ครั้งที่สอง อี พี สองจ้า
ครั้งแรกผ่านไปแล้วแซ่บ
เครื่องแกงเขาก็จะมีพริกด้วยค่ะทุกคนพริกกระเทียมหอมแล้วก็ตะไคร้หัวสิไคร้ด้วยค่ะทุกคนโขลกให้แหลกนะจ๊ะ ส้มก็สิเป็นส้มใบบักขามเด้อค่ะพี่ใส่ส้มใบบักขามเด้อหอมก็สิมีเป็นกะเพราเด้อค่ะทุกคนแล้วก็สิใส่ไข่นั่นเด้อจ้ะ ใส่พริกเด้อจ้า ใส่กระเทียมลงไปจ้า ตะไคร้ลงไปเลยเอาใส่หนักๆไปเลยจ้าหอมลงไปเลยอืใส่ให้หมดไปเลย ตามนะคะทุกคน ใบขามเขาสิตำลงไปเลยเด้อค่ะทุกคน
ขอโทษที
ไม่ค่อยทั่วถึงดีเพราะว่าเราเคยเคยใส่แล้วเทื่อผสมอุยุอยู่หม่องเดียวเลยค่ะทุกคน ใส่ใบขามอ่อนลงไปตำไปด้วยเลยค่ะ ตำไปเลย ตำใส่พริกเครื่องแกงไปเลย กระดอกกระดอกกระดอกอยู่เว้ย ก็ได้เครื่องแกงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเครื่องที่เราจะใส่นะจ๊ะประมาณนี้เด้อ อันนี้เฮาก็สับเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สับแล้วก็สิได้เนื้อสัมผัสประมาณนี้เด้อค่ะทุกคนเด้อขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปรุงเด้อจ้ะ ใส่เนื้อแมงเม่าที่เฮาสับลงไปเด้อทุกคนนี่ เนื้อเนียนละเอียดนะคะ ทุกคนสีหนาโอ้สีผิวอาจสิบ่เป็นตากินนะคะทุกคนแต่แซ่บอีหลี เติมพริกแกงที่เฮาตำด้วยค่ะทุกคนเติมพริกที่เราตำลงไป ใส่เครื่องหลายๆนะคะเพื่อจะได้หอม หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน ปรุงรสด้วยผงนัวด้วยค่ะ ผงนัวหนูเปียกนะคะทุกคน ต้องเข่าขวดเอา ขาวๆนิดนึงจ้า เติมน้ำปลาแดกลงไปจ้าเติมความเข้มข้นลงไปเลย น้ำปลานิดนึงนะคะทุกคน ตอกไข่ลงไปจ้า ใส่ตามที่เขาต้องการเลยค่ะทุกคน หนูจะใส่ไปก่อนจักกี่ลูกไม่รู้เนี่ยที่สอง สาม สี่ ห้า ใส่หาก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็คนนะคะทุกคน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อค่ะเด้อ อืม บีบีบีนะคะทุกคน ตีตีตี ให้เขาเป็นผิวเนื้อเดียวกันเด้อค่ะ อืม อืม เมนูทำง่ายๆนะคะทุกคน บ่ง่ายดอก มันต้องสับ เพิ่มอีกหน่วยหนึ่งนะคะทุกคน นี่ สอง สอง สี่ หก เจ็ด แปดหน่วย แปดลูกนะคะ คนนี้คือเก่า ถ้าใส่ไข่ไก่มันจะดีนะคะทุกคน เขาสิบ่ได้แข็งกระด้างเด้อค่ะ เขาจะอ่อนนุ่มนะจ๊ะทุกคน อ่อนนุ่มนี่ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ว้าว สุดท้ายใส่ใบกะเพราลงไปจ้า เพิ่มความหอมนะคะทุกคน อืม หอมหวน หอมตะไคร้ หอมหัวสิไข่กะเพรานะคะทุกคน แล้วก็หอมต่างๆที่เราใส่ไปเนาะ นี่ พร้อมไปหมกแล้วจ้า ขั้นตอนการห่อนะคะทุกคน นี่ตักใส่ประมาณหนึ่งนะคะ หนูสิบ่ได้เฮ็ดเป็นหมกแบบนั้นหนูสิหยุ่มเอาเลย หรือว่าสิมัดเอาเลย มัดตอก มัดตอกมัดเอาเลยนะคะ เพราะว่า เฮ็ดจั่งซั้นเนาะมันแตก อ่ะ ใส่ประมาณนี้ ใบตองมันหน่อย อ่ะ ลองมัดจุ่มแบบนี้ไปเลยจ้ะ อืม เฮ็ดเป็นห่อหมกแบบนี้ไปเลย ไม่รู้ว่าใครทำแบบไหนมันง่ายเนาะ แต่ว่าหนูเฮ็ดแบบนี้ อ่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งแบบนี้ เฮ็ดเป็นจุ่มๆหมกไผหมกมันไปเลย อืม ผัดเอาเลย หมกโบราณเลยดิ หมกโบราณมัดตอกนะจ๊ะ นี่เฮ็ดแบบนี้ไปเลย นี่นะคะ แบบประมาณนี้เด้อ เราก็ค่อยเอาไป ใส่หม้อเด้อจ้ะ เดี๋ยวหนูจะมาเฮ็ดหมกต่อไปก่อน อีกหมกของเรา เอาหอมใส่น้ำ คือใส่น้ำ ไม่ต้องเป็นน้อยหน่อย อ่อนแห้ง ก็เฮ็ด เป็นบ่เป็นแหน่เด้อทุกคนสำหรับการใบตอง ก็พอได้อยู่ค่ะ พอเห็นแม่เฮ็ดมาแต่น้อยเนาะ ก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้เพิ่นหัดให้เฮ็ดตลอดนั่นแหละ บางทีเราก็ไม่ได้จำเอาเนาะทุกคน แต่พอเพิ่นมาอยู่แล้วเราก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างเด้ เพราะว่า มันได้เฮ็ดเด้ แต่กี้บ่ได้เฮ็ดเด้ มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้กิน อืม ในการมัดแบบนี้เลย มัดตอกแบบนี้เลยจ้า อ่ะ อ่ะ เอาเขาไปต้มนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่มความหอมอีกก็เอาไป พอต้มแล้วก็เอาไปค้างไฟใหม่นะคะนี่ ประมาณนี้นะห่อที่สองห่อที่สามนะคะเราพยายามจับจีบให้เขาขึ้นมาพี่ เดี๋ยวไปเป็นกันละอ่ะ อืม ก็จะให้น้ำเขาด้วยค่ะ มัดเขาอย่าให้น้ำเข้ายกให้สูงสูง มัดแน่นประมาณหนึ่งคือการหมก หมกแมลงเงา ต่อก็อ่อนเกินแล้วบัดนี้ เสียบลงบ่ได้ อ้าวหมกที่สามเรียบร้อยจ้า หมกที่สี่จ้า หมกที่สี่จ้า ได้สี่หมกโดยประมาณนะคะทุกคนสี่หมกห้าหมกโดยประมาณนะจ๊ะนี่ เท่ากับต้มน้ำไว้แล้วค่ะทุกคนเขาจะเอาไปต้มเนาะ จะต้มหม้อแบบนี้เลยนะคะทุกคน อืม ต้มลงไปแบบนี้เลยจ้าน้ำอย่าเพิ่งใส่หลายนะคะแต่ว่าก็พยายามเบิ่ง เดี๋ยวเขาสิไหมนะคะทุกคน ต้มลงไปแบบนี้เลยจ้า จนเข้าสุกนะคะทุกคนนี่เป็นแบบโบราณโบราณเลยบ่ต้องมาเฮ็ดเป็นเอียงก็เป็นเป็นกลวยเป็นหยังเอาแบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้ไปเลยไปเรื่อยๆเด้อค่ะจนเขาสุกเด้อค่ะทุกคน เข้ากับ ใส่ไฟอ่อนๆนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้หนูใส่อันนี้เนาะค่ะอาจสิใบตองเขาหน่อยเนาะเขาก็มีบูมออกบางนะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะต้มต่อไปเลยนะจ๊ะ พอเฮาหมกแล้วนะคะทุกคนต้มมาแล้วเนาะมันจะประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้หนูใส่ใบตองหน่อยนะคะ มันก็เลยบูมออกนะคะทุกคนแต่ว่ารสชาติข้างในก็ยังอร่อยเหมือนเดิมจ้า เมนูหมกแมงเงาของเรานะคะทุกคนเป็นอุปุกอีกปิกด้วยค่ะทุกคนนี่เป็นห่อหมกแบบง่ายๆค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วนะคะทุกคนนี่เขาสิเป็นประมาณนี้เด้อเพราะว่าน้ำ ไอ้คล้ายๆว่าใบตองมันหน่อยค่ะมันก็เลยแบบอันนี้เอ้า โอเคไหม
อืมคือเราโอเค
เนาะ ก็เป็นหยังค่ะอันนี้ก็ยังกินได้คือเก่าเพราะว่าใบตองหนูหน่อยเนาะมันอาจจะหลายนะคะทุกคนแต่ตามจริงเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้บ่ให้น้ำเขาเนาะเพิ่นสิปิดไว้ดีๆเด้อค่ะนี่ทุกคนเรียบร้อยเด้อจ้าเมนูหมกแมงเงาค่ะ เมนูของเราวันนี้หมกแมงเงาจ้า นี่หมกแบบนี้เลย นี่ค่ะ เมนูหากินยาก แล้วก็เฮ็ดยากนำค่ะทุกคน นี่ใครเคยกินแหน่หรือว่า อันต้นแมงเงาอ่ะทุกคนเอาไปเฮ็ดหยังกินแหน่เด้อค่ะ นี่ก็สิมีแบบว่า เนี่ยค่ะเขาก็ใส่ไข่ไอ้ที่ว่าเป็นอันอิหยังอันดำๆนี่คือเป็นเนื้อของแมงเงาเด้อค่ะ เป็นกาบของแมงเงาเนาะ
ก็จะมีแบบว่าความ
อือหือ
เป็นความหอมของเนื้อของเขาอ่ะ
แล้วก็สิเป็นกินเฉพาะโต้งเขาเนาะ
อืม
แล้วก็สิหอมตะไคร้ แล้วก็ กะเพรานะคะทุกคนถ้าใส่เป็นใบกะเพราเนาะ เนี่ยค่ะ เมนูสุดอร่อย ไม่ได้ขายกินข้าวมาเด้อ